Happy Family Radio FM ร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์
วิทยุเพื่อครอบครัว
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้เราจะไปคุยกับคุณสาวิตรแก้วหวานประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนกันเลยทีเดียว นั่นคือกรณีที่ฮุนเซนปล่อยคลิปการสนทนาทางโทรศัพท์ กับแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทย ตอนนี้นานาชาติเขาก็จับตาดูกันว่าจังหวะก้าวนี้รัฐบาลไทยจะไปอย่างไร ในส่วนของการเมืองไทยนะครับก็มีการ พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างหนักทั้งในสภาแล้วก็นอกสภานักวิชาการ นะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ตามความคิดตามมุมมองของตัวเอง นะครับตอนนี้สิ่งที่จะคุยกับคุณสาวิตเนี่ยมันน่าสนใจ นั่นก็คือประเด็นว่าด้วยรัฐว่าด้วยถอดรหัสรัฐบาล นะครับ สิ่งควรทำไม่ทำสิ่งไม่ควรทำทำนะครับเอาละครับไปคุยกับคุณสาวิตกันครับสวัสดีครับคุณสาวิตครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุปันครับท่านผู้ฟังครับ
ครับคุณสาวิตแม่ต้องบอกว่า ในส่วนของรัฐบาลตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะตกที่นั่งลำบาก แล้วมันก็กลายเป็นประเด็นที่เราตั้งกันถามว่าสิ่งที่ควรทำเนี่ยไม่ทำ สิ่งที่ไม่ควรทำดันทำเนี่ย คุณสาวิตเอาเป็นว่าสิ่งที่นายกควรจะทำหรือรัฐบาลควรจะทำก่อนว่าควรจะทำเรื่องอะไรบ้างในสถานการณ์การเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้
คือ ด้านหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเอาเอา วางการเมืองไว้ก่อนเนาะ
ครับครับ
ก็ไปประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นปัญหารุมเร้าเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ด้านหนึ่งนะ
อืม ครับ
ที่รัฐบาลก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในขณะนี้ตั้งแต่ เข้ามาเป็นรัฐบาลตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้งแล้วตั้งแต่คุณ
ฮะ
เศรษฐาทวีสินจนมาเป็นแพทองธารเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่มันรุมเร้า แล้วก็มีแนวโน้มที่มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ปัญหาปากท้องปัญหาหนี้สินแล้วก็ปัญหาเรื่องของราคาผลผลผลิตทางด้านการเกษตรที่มันตกต่ำเนี่ยอันนี้นำไปสู่เรื่องคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนกรรมกรผู้ใช้แรงงานเกษตรกรทั้งหลายนี่ด้านหนึ่งที่รัฐบาลแก้ไม่ได้อยู่แล้วในปัจจุบัน
ฮะครับ อืม
ซึ่งก็ ตรงกันในหลายสำนักที่พูดกันแบบนี้ นะจึงมีการปรับลดตัวเลขการเติบโตทาง จี ดี พี ลงนะครับอันนี้ก็ชัดเจนทีนี้ กลับมาสู่ประเด็นเรื่องของ การเมือง
อืม
คือการเมืองมันก็ที่ผ่านมาก็คือ ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงก็เป็นเรื่องของการ ดิสเครดิตกันใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่มาถึงวันนี้เราจะเห็นเรื่องของเช่นเรื่องของ ปัญหาเรื่องของที่ดินใช่ไหมคุณสุบัน
ฮะครับ
ฝั่งหนึ่งก็ที่ดินเขากระโดงฝั่งหนึ่งก็ที่ดินอันพายและล่าสุดก็เป็นเรื่องของที่ดินการสร้างสนามบินในที่ชาวบ้าน
ฮะ ครับ
นะบนถนนอะไรเหล่านี้ก็ก็ว่ากันไปแนะนำมาสู่เรื่องของ ความพยายามในการที่จะควบรวมอำนาจยึดอำนาจพูดง่ายๆจากพรรคภูมิใจไทยโดยการยึดกระทรวงมหาดไทย
ครับ
รวมถึงการแตกแยกกันของกลุ่มก๊วนการเมืองทั้งหลายที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
นะซึ่ง ถ้ามันก็ไม่ได้ไปแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง นะครับ
ครับ
อ่านั่นคือสิ่งที่ ที่ควรที่จะทำเนี่ยไม่ทำเพราะปัญหาก็บ่นกันเยอะปัญหาข้าวของแพงสารพัดเรื่องการเมืองที่มันควรจะทำได้ดีกว่านี้
อืม ครับ
นะครับที่จะเห็นปัญหาของประเทศแล้วก็สมัครสมานสมาคีร่วมกันแก้ไขปัญหาแต่ไม่ได้ทำกลับทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าไปหาประโยชน์แบ่งพวกแบ่งก๊วนกันเพื่อ
อืม
เอาผลประโยชน์ให้แก่พรรคพวกของตนเองแย่งชิงเก้าอี้กันอุตลุดพูดอย่างนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นอย่าง
ฮะ
บานสะพรั่งเนี่ยก็ไม่มีมาตรการในการแก้ไขที่ชัดเจน
อืม ครับ
นะครับจนมาถึงล่าสุดอย่างที่คุณสุปันยกเมื่อสักครู่เนี่ย นะครับก็คือเรื่องของการที่ฮุนเซนปล่อยคลิปนี่แหละผมคิดว่าไอ้เนี้ย
ฮะ
อ่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวสกุลชินกับสกุลพุทธเนี่ย
หุ้น ครับ
อ่ามันก็มีปัญหาซึ่งมันเป็นความจริงนะไม่ใช่เรื่องกล่าวหา
อืม
นะซึ่งก็รู้กันทั่วๆไปก็เลยเป็นสิ่งที่การพูดคุยกับคุณฮุนเซนก่อนหน้านี้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งก่อนที่คุณทักษิณเจ็บป่วยไม่สบายฮุนเซนก็มาเยี่ยมเยือนใช่ไหม
ครับ
ทางนี้ก็ไปพบปะพูดคุยกันหลายครั้งหลายรอบด้วยกันจนดูเหมือนว่า ก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าที่สุดแล้วเนี่ยเรากับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นแบบไหนยังไงกัน
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็จนผลมาเกิดเนี่ยคลิปเหล่านี้เกิดขึ้นก็สรุปว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเขตแดนในพื้นที่ แถวภาคอีสานสุรินทร์และก็อุบลราชธานีเหล่านี้มันก็เลยเป็นปัญหาได้ก็สรุปว่าที่สุดแล้วเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยทำหน้าที่ได้ แบบไหนอะไรยังไงรักษาผลประโยชน์ชาติไว้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรดังนั้นก็สิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งที่
อืม ครับ
รัฐบาลควรที่จะทำเนี่ยในการที่ปกป้องอธิปไตยของดินแดนก็กลับไม่ได้ทำก็เกิดปัญหาที่ประชาชนตั้งข้อสังเกต
อืม
อยู่ในขณะนี้
ครับ
แล้วอีกเรื่องที่ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ การพนันออนไลน์ใช่ไหม
อ่าฮะครับ
ให้ถูกต้องตามกฎหมายแม้กระทั่งคาสิโน
ฮะ
ที่ก่อนที่หาเสียงไว้ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องราวเหล่านี้นะแต่กลับมาทำกันเอาจริงเอาจัง เอาเป็นเอาตายกับเรื่องนี้จนท้ายที่สุดก็อย่างที่คุณสุบรรณตั้งโจทย์ว่าสิ่งที่ทำกับไม่ทำสิ่งที่
อืม
ไม่ควรทำกับทำมันก็เลยปัญหาวันนี้ก็นายกก็ตกที่นั่งลำบากในขณะนี้
ครับ
แล้วก็แนวโน้มก็ จะไปยากความขัดแย้งทางการเมืองก็เป็นเหตุเป็นผลทำให้คนที่ตีจากออกมาเนี่ย
อืม
ก็ดูเหมือนว่ามีความชอบธรรมนะคุณสุบรรณ
ฮะครับ
ทั้งๆก่อนหน้านี้ก็อยู่ด้วยกันนะไปไหนมาไหนด้วยกันยืนเคียงข้างเป็นวอลเปเปอร์ให้กันอยู่อุดหนุนได้ตลอดแต่ถึงวันที่จะจากกันเนี่ยเมื่อถูกแย่งเก้าอี้ไปรู้สึกไม่พึงพอใจท้ายสุดวันนี้ก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นเหตุเป็นผลความชอบตามอ้างเหตุเรื่องที่
ฮะ ครับ
คุณฮุนเซนปล่อยคลิปออกมาเหล่านี้ก็เป็นเรื่องการตีจากอย่างมีเหตุมีผลคุณสุวรรณ
อืม ครับ
นะ
ก็เรียกว่ามีทางลงอย่างอย่างถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเขาบอกรอเลยอ่ะ
<laughs>
นะฮะ
อ่า
แล้วตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายพรรคนะซึ่งยังรอดูท่าทีทางการเมืองอยู่ นะครับเรื่องของการที่จะไปยังไงต่อกับรัฐบาลแพทองธารนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีออกมาแถลงขออภัย นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ได้ พูดถึง นะครับเรื่องของ วัตถุประสงค์ในการที่พูดกับคุณเซนแล้วก็โดนอัดคลิปไว้เนี่ย คุณสาวิตว่าเหตุผลที่นายกพยายามอธิบายกับสังคมว่านี่คือเทคนิคการเจรจาในการที่จะนะครับไม่ให้เกิดความรุนแรงเนี่ย จนตอนนี้เนี่ยบรรดานายแบกนางแบกทั้งหลายของพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็สวนกลับหรือพุ่งเป้ากลับมาที่คนที่ตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรี ว่าเอ๊ะนี่เป็นพวกนิยมความรุนแรงนี่เป็นพวกที่ต้องการจะทำสงครามโดยไม่นึกถึงประชาชนคนชายแดนที่เขาสูญเสียนี่ก็เรื่องหนึ่งหรืออย่างล่าสุดเนี่ย พรรคเพื่อไทยออกแถลงการยกว่านายกเนี่ยนะครับคือนักสร้างสันติภาพที่ไม่ต้องที่ไม่ใช่นักสร้างภาพเนี่ยคุณสาวิต ปรากฏการณ์แบบนี้จะอธิบายกันอย่างไรดีเนี่ยตอนนี้
คือแก้ตัวยังไงมันก็ไม่ไม่ไม่รอดอะคุณสุปัน คืออาจจะรอดในพรรคเพื่อไทยนะ
อืม ครับ
อาจจะรอดในพรรคเพื่อไทยแต่ว่าคิดว่าในทางสาธารณะผมคิดว่ามัน จำนวนด้วยหลักฐานคุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่
อืม
นะครับมันก็ฟังไม่ขึ้น นะประเภทที่บอกแม่ทัพภาคที่สองอยู่คนละฝั่งมันใช่ในการที่จะเจรจากันเหรอ
อืม
อ่าอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยแล้วก็บอกว่าฮุนเซนต้องการอะไรเดี๋ยวจะจัดให้เนี่ยมันใช่เหรอการพูดแบบนี้เป็นภาษาทางการทูตเหรอ
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการพูดคุยในท้องตลาดมากกว่า
อืม
พูดคุยในวง เฮฮาสวนเสฮามากกว่าไม่ใช่วงที่ระดับนายกรัฐมนตรีของแต่ละประเทศมันต้องคุยกันแบบนี้มันต้องมีท่วงทำนองท่าที ที่มันลึกไปกว่านี้แล้วการเจรจานี้เนี่ยมันควรที่จะมี
ครับ
องค์คณะที่นั่งพูดคุยคอยให้คำปรึกษาต่างๆซึ่งกันและกันแต่การพูดเหมือนกับพูด
อืม
อาจสนุกสนานคนในครอบครัวคุณสุบรรณถามไถ่สารทุกข์อะไรเหล่านี้เป็นต้นรวมทั้งเรื่องของการที่บอกว่าตอนนี้คนไทย
ฮะครับ
ไม่พึงพอใจต้องการให้เป็นนายกกลับใกล้กับสายไล่ส่งให้เป็นนายกของเขมรและอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยผม
อืมครับ
อันนี้มันไม่ใช่ วิถีวิสัยของการเจรจา
อืม
มา ทางการทูตหรืออะไรก็แล้วแต่เราขนาดอยู่ในกระบวนการของสหภาพเรายังไม่เจรจาแบบนี้เลยครับคุณสุบัน
อืม ครับ
และยิ่งกว่านั้นก็คือว่าการเจรจาผ่านระบบออนไลน์เนี่ยเจอกันมาเยอะแล้วคุณสุบัน
อืม
แต่มาเก้งคอลเซ็นเตอร์จับกันเนี่ยสารพัดที่เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ไอ้ประเภทที่ว่า
ครับ
อ่าค่อยๆไปพูดแล้วก็ทางโน้นอัดเทปไว้เนี่ย
อืม
นะครับอันนี้ก็เกิดเหตุทีนี้มันเป็นเรื่องของความเมืองคุณสุบัน
ครับ
ความระหว่างประเทศ
อืม
นะซึ่งแน่นอนที่สุดหรอกฝ่ายความมั่นคงของฝ่ายทหารนี่ก็รับไม่ได้หรอกเรื่องราวพวกนี้มันเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีของประเทศไทย
อ่า ครับ
แล้วเรากำลังอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่เขมรบอกว่า อ่าเขาไปไปลุกรานใช่ไหม แล้วก็ดูเหมือนว่าการพูดลักษณะว่าแม่ทัพภาคสองอยู่ฝ่ายตรงข้ามเท่ากับเราไปยอมรับในสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า มันไม่สามารถที่จะ ที่จะรับฟังได้แล้วผมคิดว่าฮุนเซนเนี่ยแต้มกูก็เหนือกว่า
ครับ อืม
ใช่ไหมอันนั้นที่เราไปยอมรับเขาแบบโน้นแบบนี้ท้ายสุดก็ทำแบบนี้แสดงว่าเขาไม่ได้สนใจเลยนะคุณสุวรรณ
ฮะครับ
ไม่ได้สนใจก็ไม่สนใจความสัมพันธ์ในระดับครอบครัวและระดับประเทศเลยนะ
อืม ครับ
นั้นเขาต้องการที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้ประโยชน์
อืม
จริงอยู่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็รู้กันอยู่ว่าภายในประเทศของกัมพูชาเองก็มีปัญหาในเรื่องของวิกฤตศรัทธาต่อคุณมาเน็ตใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องของการร่ำรวยผิดปกติการคอร์รัปชันต่างๆก็มีอยู่ในประเทศไทยก็ก็มีอยู่ถึงขั้นที่
อืม
มีคนนักวิชาการออกวิพากษ์วิจารณ์ว่าประเด็นเรื่องเขตแดนเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกสร้างขึ้น
ฮะครับ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วปัญหาจริงๆว่ารัฐบาลของทั้งสองประเทศในขณะนี้อยู่ในภาวะวิกฤตศรัทธาดังนั้นก็ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจและกระแสชาตินิยมขึ้นมาเพื่อที่จะปลุกแล้วก็ลืมเรื่องราวเหล่านั้นซะ
ครับ อืม ฮะ
นั่นการพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ หลายคนสงสัยก่อนหน้านี้ก็จะมีลักษณะของความเป็นจริงที่เชื่อได้ว่า นายกรัฐมนตรีมีเจตจำนงที่ชัดเจนในการที่จะทำให้ประเทศชาติต้องเสื่อมเสียไร้เกียรติและศักดิ์ศรีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าถ้าตอบคำถามคุณสุปันก็คือมันแก้ตัวยังไงก็ไม่พ้นคุณสุปันในขณะนี้
ครับ อืม ครับแต่สิ่งที่นายกออกมาพูดเนี่ยก็มีนักวิชาการนะครับ แล้วก็ในส่วนของนักเคลื่อนไหวหลายคนนะ ยืนยันในสิ่งที่นายกทำเนี่ยนี่คือใช่ในหลักการเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ย มีนักกฎหมายอิสระท่านหนึ่งไปออกสื่อ ก็บอกว่าในสิ่งที่นายกทำเนี่ยก็คือต้องการ ที่จะ ลดความรุนแรง แล้วก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาความขัดแย้ง พิธีกรเขาก็ถามว่าถึงขนาดที่บอกว่าอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ คำเหล่านี้จะอธิบายยังไงนักวิชาการกฎหมายอิสระก็บอกสวนกับพิธีกรมาว่าคุณคิดหรือว่านายกจะเอาแผ่นดิน ไปยกให้กับต่างชาติอย่างเงี้ย หรือแม้แต่นักเคลื่อนไหวบางคนเนี่ยตอนนี้ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย สิ่งที่นายกพูดเนี่ย ยังไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญตอนนี้เราต้องประสานสามัคคี ในการที่จะต้อง ต่อสู้กับฮุนเซนว่าด้วยการปกป้องแผ่นดินไทยตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสว่ากลับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย คลิปเสียงของนายกแพทองธารสนทนากับฮุนเซนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของ เกิดแรงปะทะไปยังตัวรัฐบาลแล้วก็ตระกูลชินวัตรกลับกลายว่ามันกระแทกไปยังความสามัคคีของคนในชาติด้วยนี่คุณสาวิต
ถ้า คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครต้องการให้เกิดสงครามนะคุณสุปัน
ครับ
เราก็ไม่ต้องการเกิดเรารู้ว่าสงครามเป็นยังไงคนสูญเสียเป็นใครเนี่ยไม่มีใครต้องการให้เกิดสงครามการเกิดสงครามนั้นเป็นการตัดสินใจของ บางคนไม่กี่คนเท่านั้นเองคุณสุปันที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองหรือหลายสงครามเนี่ยเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งประชาชนไม่ต้องการทีนี้และประเด็นเรื่องของความรักชาติอธิปไตยของชาติเนี่ยมันต้องมีหลักมีเกณฑ์ใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
ในการที่จะเจรจาเพื่อรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของ
อืม
ประเทศชาติโดยเฉพาะเรื่องอธิปไตย
อืม
นะครับซึ่งไอ้นี้ มันก็เป็นเรื่องที่เป็นความสำคัญโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีต้องแจ่มชัดในเรื่องราวเหล่านี้
อืม
นะครับดังนั้นการที่จะมาพูดก็ ก็แน่นอนที่สุดการตีคงตีความทั้งหลายมันก็เป็นเรื่องของบุคคลแล้วก็ว่ากันไปแต่ว่าเจตนาจริงๆทีนี้มันผมคิดว่าวันนี้ต้อง ต้องถามประชาชนส่วนใหญ่ดูในการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์หรือสื่อกระแสหลักปัจจุบันนี้จะจะจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าประชาชนก็พึงพอใจแค่ไหน
อืม ครับ
คือแน่นอนที่สุดการทำบางสิ่งบางอย่างมันจะทำให้คนทุกคนเนี่ยเห็นด้วยกันทั้งหมดทั้งประเทศนี่มันย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในเชิงหลักการ
ฮะ
แต่ว่าต้องดูว่าเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นยังไงในวันนี้
ครับ
คุณสุปันก็สามารถมอนิเตอร์ได้ใช่ไหมครับว่า
ฮะ
ไอ้สื่อออนไลน์หรือนักวิชาการที่ก็ยืนหยัดเรื่องการทางการทูตทางรัฐศาสตร์ตรงนี้ก็มองเรื่องนี้เป็นยังไง
ครับ
นะครับซึ่งก็ที่ดูทั้งหมดเนี่ยประเมินอย่างแบบไวๆนะ ก็คือส่วนมากเขาก็ไม่พึงพอใจก็คิดว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยขาดวุฒิภาวะในการที่จะเป็นผู้นำอีกต่อไป
ครับ
แนวมันไปแบบนั้น
อืม
นี่คำอธิบายเนี่ย ถือว่าก็ ก็การอธิบายก็อธิบายกันไปเพราะมันพลาดไปแล้ว
ฮะครับ
การขอโทษนายกรัฐมนตรีก็ออกมาขอโทษแต่ว่าคำขอโทษนั้นเนี่ย มันไม่ใช่คำขอโทษในเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวที่ทำผิดพลาดไปแต่เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันทำให้ประเทศมันเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีอะไรเลยมันเป็นต้นที่งานนี้ประชาชนรับไม่ได้ต่างหากครับคุณสุบัน
ครับ ฮะครับ คราวนี้เนี่ยตอนนี้มันมีกระแส กดดัน แล้วก็เรียกร้องนะครับไปยังตัวนายกรัฐมนตรี มีทั้งลาออก มีทั้งยุบสภา ซึ่งทั้งลาออกและยุบสภาเนี่ยก็มีเหตุผลรองรับแล้วก็เหตุผลรองรับของทั้งสองส่วนเนี่ยก็มาตีกันอยู่ คุณสาวิตคิดว่าถ้าจะ เลือก ที่จะแสดงความรับผิดชอบของนายกเนี่ย ควรถ้ามันเป็นไปได้ควรจะเลือกทางไหนยุบสภาหรือว่าลาออกคุณสาวิต
คือสภาก็ไม่มีส่วนรู้เห็นกับสิ่งที่นายกกระทำนะคุณสุบัน
อืม
เออแล้วอยู่ๆไปยุบสภาก็ในขณะที่ประชาชนเลือกมาซึ่งมันมีก็มีอยู่หลายพรรคไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเพียงอย่างเดียว
ครับ
แต่ผมคิดว่าการเลือกเส้นทางที่เป็นยุบสภาเนี่ย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าหลายพรรคก็ไม่ได้ทำไม่มีส่วนรับรู้รับเห็น
ครับ
แล้วก็หลายพรรคก็แสดงจุดเจตจำนงชัดเจนในการออกแถลงการณ์ของหลายพรรคเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็พูดไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีว่าต้องตัดสินใจเรื่องนี้ต้องลาออก
ครับ
แล้วเอาคนใหม่ขึ้นมาส่วนจะเป็นคนใครคนไทยคนไหนพรรคไหนอันนั้นก็ว่ากันไปเพราะว่าวันนี้เป็นความรับผิดชอบที่จะต้องทำเพราะว่าถ้ายุบสภาก็
อืม
นายกต้องรักษาการต่อคุณสุบันจนกว่าจะเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมคุณสุบัน
อ่าครับ
ใช่ไหมอาจจะการลาออกเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลงตัวนายก
อืม
ใช่ไหมซึ่งมันก็สามารถที่จะทำได้รวดเร็วกว่าแต่ว่าการยุบสภาแล้วจะมีการเลือกตั้ง
ครับ
มันอาจจะเวลาไปหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนประมาณนี้
อืม
ใช่ไหมครับอ่าเกิดความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจะตามมาอีกอะไรอีกล่ะ
ครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้แต่การที่จะลาออกแล้วก็เริ่มกระบวนการใหม่นะการสรรกันใหม่อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่
อืม
ที่ที่ที่ดีกว่า
ครับ
นะครับที่จะไปเลือกในเส้นทางยุบสภานะครับผมคิดว่าก็ก็มีสองแนวทางนี้แหละส่วนแนวทางอื่นเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงการไม่มีเส้นเรื่องของรัฐประหารนี่ก็คิดว่าไม่มีใครต้องการ
อ่า ครับ อืม ครับ
ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าวิธีการก็นักการเมืองก็อย่าไปสร้างเงื่อนไขเยอะ
อืม
เวลามีปัญหาเพื่อก็จะโทษคนโน้นคนนี้แต่ไม่เคยโทษตัวเอง
ครับ
เวลาทหารมายึดอำนาจก็จะบอกว่าอันเนี้ยมีคนเรียกร้องมีความต้องการแต่ว่าเวลาตัวเองเป็นนักการเมืองที่คอร์รัปชันตามบ้านเมืองเสียหายนี่ไม่เคยโทษโทษตัวเอง
ครับฮะ
ดังนั้นในส่วนของประชาชนพวกเราเองก็ไม่เคยเรียกร้องให้ทหารมายึดอำนาจ
อืม
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันก็
ครับ
จะต้องในทัศนะของผมคิดว่าการลาออกน่าเป็นทาง
ควรจะลาออก
คนจะลาออกในคณะของผมนะครับแล้วก็หาคนใหม่มาทำหน้าที่แทน
ครับผม ครับ
นะครับ
แต่ดูทางดูทรงตอนนี้นายกจะเดินหน้าต่อทางการเมืองนอกจากจะจน ว่าด้วยเรื่องของเงื่อนไขที่ มีพรรคร่วมรัฐบาลประกาศถอนตัวจนคะแนนเสียงไม่พอในการตั้งรัฐบาลหรือเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยก็อาจจะไปต่อไม่ได้ทางการเมืองแต่คราวนี้นายกแถลงข่าวขออภัย ประชาชน แล้วก็จะเดินหน้าการเมืองต่อคราวนี้ถ้าจะมองในมิติที่นายกจะต้องเดินหน้าการเมืองต่อเนี่ยคุณสาวิตรคิดว่าต้องเดินหน้าอย่างไรถึงจะได้รับการยอมรับของประชาชนแล้วก็สามารถที่จะเรียกศรัทธากลับมาได้จากที่สูญเสียจากการที่คลิปถูกปล่อยออกมาคุณสาวิตร
คือผมคิดว่ามันยากนะคุณสุวรรณถ้าเท้าเท้าหลังไปก่อนหน้านี้รวมทั้งเรื่องของตัวคุณทักษิณด้วย
อืม กับ
ใช่ไหมคือก็มองเป็นตระกูล แต่คนอื่นอาจจะไม่เกี่ยวนะนี่แต่ว่านี่สังคมก็มองคือคุณทักษิณเองแล้วก็ เครือข่ายทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยเป็นทำให้ก่อให้เกิดปัญหานานานับประการในประเทศไทยในขณะนี้
ครับ
และก็ช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาตั้งแต่โน่นแล้วตั้งแต่หลังปีสี่ ตั้งแต่หลังปีสี่สี่มาแล้วที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็มีกระบวนการในการลุกขึ้นมาชุมนุมประท้วงนะครับบ้านเมืองก็แตกเป็นฝักเป็นฝ่ายนี่ก็เห็นภาพชัดเจนล้วนแล้วแต่มาจาก
ฮะ
คุณทักษิณชินวัตรและคนในครอบครัวประมาณนั้นอันนี้ไม่ใช่เป็นข้อกล่าวหาของผมนะ
ฮะครับ
แต่เป็นสิ่งที่เราอ่านและก็สัมผัสได้เห็นได้จากหน้าสื่อรวมทั้งพฤติกรรมการกระทำทั้งหลายดังนั้น
อืม
อาการที่คุณแพทองธารจะไปต่อเนี่ยผมคิดว่ามันลำบากนะในขณะนี้
อืมครับ
นะครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย อาการที่พรรคการเมืองอื่นถอนตัวกันทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็ ก็เป็นเสียงสะท้อนได้เป็นอย่างดีว่าการสนับสนุนของคุณแพทองธารเนี่ยมันหมดลงหมดลงแล้วในขณะนี้
ครับ อืม
นะครับดังนั้นผมคิดว่าการจะไปต่อก็ไปยากวิกฤตศรัทธามันเกินกว่าที่จะ บอกว่าคุณแพทองธารต้องขอโทษนะ
ครับ
ซึ่งความจริงเนี่ยคุณแพทองธารก็น่าสงสารนะนายกเนี่ย
ฮะ
ผมก็ ไม่อยากจะไปทำอะไรมากด้านหนึ่งก็ท่านเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงที่เราให้การเคารพความเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ด้านหนึ่งเนี่ยผมก็ คิดว่าไม่รู้จะต้องโทษพ่อแม่คุณสุบัน
ก็คือเป็นพ่อแม่รังแกฉัน
เออก็คือเหมือนกับเราให้ลูกไปว่ายน้ำในขณะที่ลูกว่ายน้ำไม่เป็นนะคุณสุบัน
อืม
พยายามให้ลูกบังคับให้ลูกไปว่ายน้ำลูกว่ายน้ำไม่เป็นท้ายสุดลูกก็จมน้ำตายขนาดนี้แล้วพ่อแม่ก็พยายามบังคับแบบนี้ผมคิดว่าเนี่ยมันรุนแรงมากน่าสุบันด้านหนึ่งก็น่าสงสารนายกนะผมเห็นหน้าตาท่านก็โอ้ก็
ฮะ แต่ ครับ
เหนื่อยนะ
ฮะ
ไหนจะลูกก็ยังเล็กอยู่แล้วต้องทำหน้าที่ตามที่
ครับ
อ่าเขากำหนดมาเนี่ยก็ต้องตามไปนี่ผมคิดว่าน่าสงสารแล้วก็การแก้ปัญหาที่มัน รุมเร้าหลายด้านแบบนี้ผมคิดว่านายกไปไม่ไหวหรอกโดยส่วนตัว
อืม อืมครับ
และจะถ้าจะให้คุณทักษิณนี่ใครเข้ามาช่วยผมคิดว่าวิกฤตศรัทธาต่อคุณทักษิณวันนี้มันก็เยอะคุณสุบัน
อืม
รวมทั้งปัญหาที่เศรษฐกิจที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เราจะต้องจะไปต่อยาก
ครับ
แล้วก็แม้จะไปต่อเนี่ยก็ จะไปต่อไม่ได้นานถ้าจะไปต่อดูแล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ในทัศนะของผมนะครับในมุมมองของผมก็ไม่ได้ไปกล่าวหาใครแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันครับ
ฮะ ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณสาวิตมากครับที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับแล้วก็เรื่องของสถานการณ์การเมืองที่เป็นอยู่ขณะนี้เราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันต่อครับทุกท่านครับขอบคุณคุณสาวิตมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus